อกหักทั้งประเทศเพจดังหย่อนระเบิด นางเอกมั่นหน้าซุ่มคบแรปเปอร์ดัง เรื่องเก่ายังไม่ทันจะเคลียร์มีเรื่องใหม่มาให้สืบกันอีกแล้ว เพราะล่าสุดวันนี้ 10 มีนาคม แฟนเพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงนางเอกมั่นหน้ากับแรปเปอร์หนุ่มที่ตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังซุ่มคบกัน โดยโพสต์นี้ระบุข้อความว่าสมมุตินะสมมุติกูบอกว่าสมมุติไงสมมุตินางเอกมั่นหน้าเขากิ๊กกับนักร้องแรปเปอร์พวกมึงติดไหมแต่กูติดนะกูรักของกูนั่นผัวกูฮีอุตส่าห์โสดมาเกือบครึ่งปีเขาต้องเป็นของกูเตาอ้านกูมั่นใจแค่เพื่อนค่ะพ่อเพราะนางเอกเพื่อนเยอะท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตมากมายตทพหรอคะนางเอกตัวไม่ท็อปเท่าไหร่คายานอโศกชื่อพยางค์แรกคล้ายนางเอกจอมเหวี่ยงตัวท็อปหรือเปล่านะเห็นเขาฟอกันทั้งคู่ส่วนพอชอไม่เดานะตามนั้นเลยแรปเปอร์อารุแต่นางเอกหน้าม่านไผ่ละสูกูเดาหน้าเหวี่ยงออกละต้องมานั่งเดานางเอกหน้าม่านอีกไม่เคยได้พัก